เส้นทางในสังสารวัฏนั้น เป็นเส้นทางที่ยาวนาน เป็นความยาวนานเกินกว่า จะคาดเดาว่า จะมากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ ถ้าหากผู้ใดหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้มาก เส้นทางยาวไกลของเขาก็สั้นเข้ามา แต่ถ้าหากพลั้งพลาดไปทำบาปอกุศลเข้า ก็จะทำให้หนทางพระนิพพาน ยืดยาวนานออกไปอีก ดังนั้น การประคับประคองชีวิต ให้ดำเนินอยู่บนเส้นทางแห่งความดี บนเส้นทางแห่งบุญจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถูกทางที่สุด ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองตัวเราให้ปลอดภัย ทั้งภายในชีวิต ภายในอบายภูมิ และภายในสังสารวัฏ โดยเฉพาะการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจ ให้บริสุทธิ์อยู่เป็นประจำ จะทำให้เส้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทาง ของมวลมนุษยชาติ ยิ่งใกล้เข้ามาทุกขณะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายปัญจกนิบาตความว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมฉันบิณฑบาต ไม่ใช่เพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้เพื่อความเป็นไปแห่งกายนี้ เพื่อบรรเทาความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะบรรเทาเวทนาเก่าเสีย จากไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความเป็นไปแห่งร่างกายจักมีแก่เรา ความไม่มีโทษ และความอยู่สบายจักมีแก่เรา โดยการเสพบิณฑบาตนี้ ความสุขอย่างหนึ่งของมนุษย์ทุกคน คือการเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธ อยากจะมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว สิ่งเหล่านี้ที่มนุษย์ ต้องการมักจะสมหวังได้โดยยาก เพราะร่างกายก็เป็นรังแห่งโรค เมื่อมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็สร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้น ผู้รู้ถึงกล่าว อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐของมนุษย์ โดยทั่วไป ถ้ารู้จักการดูแลเอาใจใส่ ร่างกายอย่างดี ก็จะทำให้ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยต่างๆ ทำให้มีอายุยืนยาว เมื่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว จะประกอบภารกิจการงานอะไรก็คล่องตัว จะประพฤติปฏิบัติธรรม หรือเจริญสมาธิภาวนาก็สะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงกังวลในเรื่องสุขภาพ สุขภาพที่แข็งแรงจึงเป็นเรื่องสำคัญ พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญ ถึงเรื่องการขบฉันภัตตาหาร ของพระภิกษุเอาไว้หลายอย่าง ทรงสอนให้พระภิกษุรู้จักประมาณในการบริโภค บางเรื่องทรงบัญญัติไว้เป็นข้อปฏิบัติ เพราะทรงตระหนักว่า อาหารที่ขบฉันเข้าไปนั้น มีทั้งที่เป็นประโยชน์และก่อให้เกิดโทษ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงหรือว่าทรุดโทรม อาหารที่ขบฉัน มีส่วนอย่างสำคัญทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พระองค์ยังทรงให้พิจารณาอาหารก่อนฉันทุกครั้ง ดังที่ตรัสว่า ภิกษุพึงพิจารณาบิณฑบาตทุกๆคำกลืน ถ้าไม่พิจารณาก่อนฉัน ต้องอาบัติทุกกฎเป็นต้น นอกจากนี้ในการพิจารณาอาหาร ก่อนขบฉันของพระภิกษุ จะได้มีสติยั้งคิดว่า ไม่ใช่ขบฉันเพื่อเล่น ไม่ใช่เพื่อมัวเมา ไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้ของอัตภาพร่างกาย เพื่อบรรเทาความหิว เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ โดยคิดว่า เราจะบรรเทาเวทนาเก่าเสีย จากไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ร่างกายจะได้ดำรงอยู่ได้ตามอัตภาพ ดังที่ตรัสว่า ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวติ ภิกษุพิจารณาโดยแยบคายแล้ว จึงค่อยขบฉันภัตตาหาร จะได้ไม่ฉันอย่างเป็นหนี้ แต่ฉันอย่างเป็นทายาทนั่นเองนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล มีกุลบุตรหนุ่มคนหนึ่งในเมืองสาวัตถี ไม่ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายในเพศฆราวาส เพราะเห็นโทษเห็นภัย ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงได้เข้าไปขออนุญาตมารดาบิดาออกบวช มาบวชแล้วพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร โดยเป็นสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระ อุปนิสัยของภิกษุหนุ่มรูปนี้ เป็นคนที่พิถีพิถันเอาใจใส่ ในการดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี จะหยิบจะฉันอะไรก็รู้จักพิจารณาก่อนเสมอว่า ของสิ่งนี้เย็นจัด หรือของสิ่งนี้ร้อนจัดหรือไม่ ถ้ารู้ว่าเป็นของที่เย็นจัดหรือร้อนจัด ท่านก็จะไม่รีบฉันของสิ่งนั้น ถ้าเผ็ดเกินไปเค็มเกินไป ก็จะรู้ประมาณในการขบฉัน ไม่เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง บางครั้งอาหารบิณฑบาตที่ได้มาเป็นของแสลงต่อร่างกาย ท่านก็จะขบฉันพอประทังชีวิต ยอมทนหิวไปบ้าง ดีกว่าจะต้องตามดูแลรักษาโรคที่เกิดจากการกิน ทำให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ซึ่งแตกต่างจากเพื่อนสหธรรมิก ที่มักถูกโรคาพาธลุมเร้า ต้องเสียเวลาหายูกยามารักษา ทำให้เสียเวลาบำเพ็ญสมณธรรม แม้กระทั่งเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศ ท่านจะกำหนดฤดู กำหนดทิศทางลมก่อนจำวัด หรือว่าช่วงไหนอากาศหนาวจัด ช่วงไหนอากาศร้อนจัด ท่านก็รู้จักปรับตัวได้เป็นอย่างดี เรื่องการดูแลเอาใจใส่ ต่อสุขภาพร่างกายของพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ได้ร่ำลือไปทั่วทั้งวัด วันหนึ่งขณะที่พวกภิกษุ ได้นั่งจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องของท่าน พระบรมศาสดาได้เสด็จเข้ามาตรัสถาม เรื่องที่กำลังคุยกันอยู่ เมื่อพวกภิกษุกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าว่าแต่ในชาตินี้เลย ที่ภิกษุหนุ่มรูปนี้ฉลาดและรู้จัก รักษาสุขภาพร่างกายของตน แม้ชาติที่ผ่านมา ก็ยังเป็นผู้มีนิสัยช่างสังเกต ทำให้สามารถเอาตัวรอดมาได้ เมื่อเหล่าสาวกอยากจะรู้ เรื่องราวในอดีตชาติของท่าน จึงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ชาตินั้น พระโพธิสัตว์ ได้ถือบังเกิด เป็นลูกเทวดา อาศัยอยู่ที่ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง มีนายพรานอุ้มไก่ต่อตัวหนึ่ง พร้อมถือบ่วงและแร้วออกจากบ้าน เดินเข้าไปในป่า ได้เที่ยวดักไก่ป่า วันนั้น นายพรานได้เริ่มดักไก่ป่าตัวหนึ่ง ซึ่งไก่ป่าตัวนี้ เดิมทีก็เป็นไก่ของตนมาก่อน แต่ได้หลุดจากกรงบินหนีเข้าป่า ตามจับไม่ได้ เมื่อนายพรานวางบ่วงและดักแร้วไว้พร้อมแล้ว แต่ไก่ตัวนี้ฉลาดช่างสังเกต ระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะรู้ซึ้งถึงการถูกจับขังมาเป็นเวลา แรมปี ในวันนี้เนี่ย เมื่อมันเห็นสิ่งที่ผิดสังเกต จึงไม่ยอมเข้าไปใกล้บ่วง แม้จะมีไก่ตัวที่นายพรานนำมาหลอกล่อก็ไม่สนใจ นายพรานเห็นอย่างนั้น จึงหักรวบรวมกิ่งต้นหูกวาง และกิ่งต้นสมอพิเภก มากำบังอำพรางตัว แล้วเข้าไปขยับคันแล้วและบ่วง เคลื่อนเข้าไปหาไก่เรื่อยๆ แต่ไก่รู้ว่า นายพรานคือผู้อยู่เบื้องหลัง จึงพูดเป็นภาษามนุษย์ขึ้นว่า ต้นหูกวางและสมอพิเภก ที่ขึ้นอยู่มากมายในป่า เราเองก็เคยพบเห็นมาก่อน แต่มีที่ไหน ที่ต้นไม้เหล่านี้จะเดินได้เหมือนกับตัวท่าน พอพูดจบ ก็รีบบินหนีไปที่อื่นทันที นายพรานพอได้ฟังคำพูดของไก่แล้ว จึงพูดพึมพำขึ้นว่า ไก่ตัวนี้มันช่างฉลาดเสียจริง รู้จักรักษาตัวรอด ก่อนจะบินหนีไป ยังมากล่าวเยาะเย้ยเราเสียอีก วันนั้นนายพรานต้องเดินทางกลับบ้าน ด้วยมือเปล่า พระบรมศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พรานในครั้งนั้นได้เป็นพระเทวทัตในครั้งนี้ ไก่ได้เป็นภิกษุหนุ่ม ผู้ฉลาดในการรักษาสุขภาพ ลุกขเทวาผู้เห็นเหตุการณ์ คือเราตถาคต เราจะเห็นได้ว่าการดูแลรักษาตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเมื่อเรามีชีวิตที่ปลอดภัย มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว จะประกอบภารกิจการงานอะไรก็สะดวก ต่างจากบุคคลที่มีร่างกายอ่อนแอ ไม่แข็งแรง จิตใจก็หดหู่ อารมณ์ไม่แจ่มใส และยังเป็นภาระให้กับคนอื่นอีก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบรรพชิต หรือคฤหัสถ์ ก็ต้องรู้จักดูแลรักษาสุขภาพ รู้จักเลือกรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และถูกหลักโภชนาการ อีกทั้งรับประทานพอประมาณ ผู้รู้ท่านใช้คำว่า อีกสองสามคำจะอิ่มให้หยุดเสีย แล้วค่อยดื่มน้ำตาม ไม่ควรรับประทานอาหารอิ่มเกินไป อายุขัยก็จะยืนยาว หรือเสื่อมถอย ก็ให้ดู ตรงที่การรู้จักเลือกรับประทานอาหาร การมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จะเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น อย่าได้ดูเบาเรื่องใกล้ตัวกันนะจ๊ะ จะได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์ แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกายเจดีย์